นี่ว่าไม่โดนตก enhypen sweetvenom เช่นหนึ่งเทคหนึ่งกลับมาแล้วกับนี่ว่า
ไม่โดนตก
ไม่โดนตกมาแล้วแกคือ comeback ใหม่ ล่าสุด
คือจริงๆอ่ะใหม่ นานแล้วเพราะว่าแต่เราพวกเราอ่ะไม่ว่าง
อ่า ใช
เอ่อจนตอนเนี้ยเขา
กำลังจะไปทัวร์คอนเสิร์ต
ถูกต้อง
เลิศ แต่ว่าก็คือมาด้วย
ก็มา
ใช
เพราะว่าเอาจริง่ๆต้องบอกก่อนเลยว่าถึงแม้ว่าจะไม่ว่างแต่ก็ยังไม่ได้ฟังเพลงเลย
เออเลิศก็คือไม่ว่างที่แปลว่าไม่ว่างจริงๆ
ไม่ว่างจริงๆไม่ว่างจริงๆคือไม่ว่าจะเคลียร์งานอะไรหลายๆอย่างมันมารุมมาก
เออ เออ เออ
เลยยังไม่ได้ฟังไม่คือได้ฟังแบบนิดๆหน่อยๆใน
เราดู
X
trailer
เออดู trailer ไปแล้วแล้วก็
ใช่ แล้วก็ค้างที่ trailer อะยังไม่ได้ฟังเลยเออ
ครั้งที่ trailer เออแล้วก็เราก็จะแบบได้ยินผ่านแต่เราก็พยายามเลื่อนผ่านไปเลยเพราะว่ารอบนี้คือแบบ
เออ ไม่อยาก spoil
ไม่อยากอะไรเลยคือไม่อยากรับรู้แล้วเดี๋ยวมา
อืม เออต้องขอฟังสด
ขอฟังทีเดียวเลย
เลิศ sweetvenom
เออแต่ว่าฉันก็ซื้ออัลบั้มเรียบร้อยแล้วนะแกะการ์ดอะไรเล่นเรียบร้อยแล้วนะแต่ยังไม่ฟังเพลง
เรียบร้อย เรียบร้อยละ ยังไม่ได้ฟังเลย เออ เลิศก็คือแบบสายซับที่แท้
<laughs> จริง
เออ อ่ะ มาวันนี้ไป sweetvenom มี MV กับ
เป็น MV กับตัว Dance Performance
Dance Performance โอเค ไปดูกันจ้า
ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งจ้ะ
อย่าลืมไปกดติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะ
อุ้ยเจ๊กหล่ออ่ะ
ยืน center เหรอคือเจ๊กเหรอ
เอ อ
วู้
Hey, 내 안에 번져가는 something
อินเตอร์ไปเลยเหรอ
จริงอินเตอร์มาก
달콤한
ว้า
날 구원해주네. Now I'm dying in your arms, feeling like a cloud.
คืออยู่ในคลับนี่
โอ้
หล่อไป
No, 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 yeah, all I need is your poison.
อ๋อ เห็นซองฮุนใส่ชุดนี้อยู่
เออ ไอ้ให้บอกว่าเอ็นจีเต้นได้ มึงกูจะแยกคอกับตัวไงก่อนวะ
ฟัง แค่ปวดหลังก็ต้องไปหาหมอ
เอ อ
차가운 손길로 널 찾고 입술은 여 전 히 널 불러
คือผม
หล่อจัง
기꺼이 널
มันซีนเดิมแต่เปลี่ยนคน
อุ้ยเออ
ในเกี่ยงนั่งอยู่ที่เดิมอยู่เลย
เออนี่
Now I'm dying in your arms, feeling like I'm cloud. 혈관 속에 퍼져 가는
อุ้ยเจเสียงสูง
คือเป็น dance ไปเลยเหรอบ้านเนี้ย
เออ
โอ๊ยอะไรอะหวานนั้นคือ
เตะ
ถอดเสื้อไปเลย
อุ้ยหล่ออ่ะ มึงกูขัดใจถุงเท้า
ยังไม่เห็นถุงเท้าเลยเนี่ยมัวแต่มองหน้าเขา
กูมองแต่ถุงเท้าเขาเนี่ยว่ามันคอนเซปต์อะไรวะ
อุ้
อุ้
ย
ย ฉันมีการ์ดนั้นแล้วที่เจ๊ใส่เสื้อเสือดาว
เวอร์มาก เลยโอ้โหจังหวะนี้คือ
มันต้องขนาดนั้นเหรอ
เมื่อกี้จังหวะก็แล้วหนึ่งอะ
เออ
แกในคอนมันต้องแบบกรี๊ดแตกอะจังหวะแบบ
เขาไม่มาไทยไง
อย่างเงี้ย อุ้ยแรงค่ะ
โอ้
คือทำไมต้องเป็นแบบ thunder อะเป็นสายฟ้า
นั่นน่ะสิ เนี่ยเธอเห็นแต่ถุงเท้าอ่ะ
เออเห็นแหละ
อุ้ยเจ๊กหล่อมากโอ
เลิศเจ็ค center เลยนะเพลงนี้ปัง้ไม่ไหวปังโป
ดีใจ
สวีเฮเฮ
อ่ะ เฮ้ยถือว่าแบบฟัง ครั้งเดียวแล้วคือมันติดหูตรงไอ้ตรงท่อนฮุกอ่ะ
ฟังง่าย ใช่ฉันร้องได้เลย
แต่ว่าเขาบอกว่าเอ็นจินเต้นได้
เต้นไม่ได้ เต้นไม่ได้จริงๆอยากบอก ENHYPEN ว่าเราไม่ได้แยกส่วนร่างกายได้ขนาดนั้น
ใช่
คือถ้าแยกได้อยากมัน
มึงเป็นกระสือพวกเรา
สวี
มึงมันไม่ได้อ่ะ
ปัง มันไม่ได้จริงๆคือมันทำงานแล้วมันล็อก
เฮ้ยเจพี่ขอโทษอ๋อมันล็อก
คอคือมันล็อกเออ
ต้องไปนวดนะต้องไปนวด
ใช่ต้องหมอเท่านั้นอะจังหวะเนี้ยเออ
เฮ้ยเราแบบ
sweet เฮ้
รู้สึกแบบว่ารู้สึกผิด
ทำไม
support ในการเต้นไม่ได้
ไม่เป็นไรเขาบอกว่า
ไม่เป็นไรนะให้เขาเป็นคนเต้นเถอะ
เออเอาที่พี่ถนัด
เอาโอเคได้ไปซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยแทนละกัน
เออ ไป ทางร้องก็ยังไม่ได้อยู่ดี
ก็ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน
อุ้ยแต่ว่าโอ้ sweetvenom ก็แบบมันดูอินเตอร์อะ
อินเตอร์ไปเลยแบบว่าไปทางฝั่งตะวันตกเลย
ใช่เพราะว่าเนี่ยคือแบบ ไปทางฝั่งตะวันตกเลยแล้วคือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะนักแสดงประกอบที่แบบยืนค้างอ่ะ
อืม
ที่ยืนค้างเฉยๆอ่ะก็คือเป็นต่างชาติเลยเออ
จริงจริง
เออเลย
ก็ถือว่าเลิศนะ
อ่ะ
คำนี้ก็แบบว่า แต่ MV ไม่มีเรื่องราวไหม
มีแค่นี้
ฉัน
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่วิเคราะห์อะไรละกันเพราะฉันก็
ใช่เพอกำลัง
ดูแต่ถุงเท้า
<laughs> มันเด่นอะเนาะ
มันเด่น
ไม่แต่อันเนี้ยคือมาในคือจะบอกว่า dance มันก็ไม่ได้แบบ dance แบบ
มันก็ไม่ได้แดนจัดเหมือนที่
มันไม่ได้ dance ปึงปังแบบ
ไม่ ได้เหมือนก่อนๆอ่ะที่เขากระโดด
ใช่ เอออันนี้คือไม่ได้กระโดดอันนี้คือสไลด์ขา
อะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ขนาดนั้น อ่าใช่
สไลด์คอสไลด์ไหล่อย่างเงี้ยสวีที่ฮีแล้วก็แบบเปิดเสื้อ
เออ
โอ
มันต้องเฮ้ยต้องเปิดคือโตกันแล้วอย่างเงี้ยหรอ
้ ใช่มาตกกันแล้วจังหวะที่ตะวันเปิดคือกรี๊ดหนักมาก
มันไม่ได้
เขาดูออกเลยนะ
อ่ะ เออ
ว่า มันเกินไป
มันไม่ได้อ่ะ
ให้ลูกโตหน่อย
ให้ลูกโตเลยเหรอ
ใช่
โอ้ย
หลายปีแล้วนะ 2-3 ปีนะเออโตละก็คือ3 ขวบ
หลายปีแล้วเหรอสองสามปีสองสามปีต้องโตละสาม
<laughs> คือไม่ได้โตขึ้นเลย
บอกไม่โตเลยไม่มีน่ารั
เบบีตัวเท่าเดิมตัวเท่าเดิมเออ
กเฮ้ยแต่ถือว่าเพลงดีเออ
ใช่ติดหูอะ
ติดหูในครั้งเดียวเลย
เออ ใช่พอจบจบปุ๊บฉันร้องได้เลย
MV ก็สวยนะ
ใช่
ขัดใจถุงเท้าอย่างเดียว
อย่างเดียวแต่อยากรู้เรื่องสายฟ้าคืออะไร
อย่างเดียวจริง
อยากเข้าใจอ่ะ
ๆเออกูต้องคุยกับเจ๊แล้วล่ะ
นั่นดิทันเดอร์
ว่าคืออะไร
sweet เออเลิศอ่ะไปดู performance รวมดีกว่า
โอเคป่ะ
มาค่ะ
หุยได้เห็นแบบฟู
อุ้ย โห
โอ้โหโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห มึงเราเปลี่ยนคำพูดได้ไหมมันน่าจะแดแล้วล่ะ
ใช่ ใช่ อุ้ยหล่อเกิน
Hey,
อุ๊ยหล่ออ่ะ
내 안에 번져가는 something
เสียงเจหล่อ
ดีมาก
감미롭 게 나를 이끄네. 달콤한 poison in my blood
โอ้โห
โอ้โห
veins 날 구 원 해
เกินไปเนาะ
โอ้
준
เจ๊อะนะเกินไปเนาะ
ยเจ๊
In your arms,
อุ้ย
feeling like a cloud.
อยากคล้องพวงมาลัยให้เลยอ่ะอันเนี้ยไม่รู้เสื้อมันแบบ
เออ
อู้จังหวะไหนเราเต้นได้นะมึง
นั่นน่ะดิตรงไหนวะยังมองไม่ออกเลยโอ้ยดีใจนะไม่ใส่ถุงเท้าอย่างนี้
จริง
เป็นรองเท้าแบบนี้โอเค
อุ้ยชอบมูหล่อจัง
จริง
Venom.
หล่อมากทุกคนเลยอ่ะตรงไหนเต้นได้
มันเท่นะจริงๆอะ
มันเท่
차가운 손길로 널 찾
อยากคล้องพวงมาลัย
เออเออ
고 입 술은 여전히 널 불러
เลิศ อันไหนที่บอกว่าเอ็นจีเต้นได้วะ
기 꺼이 널 위해 날 바쳐 날 바 쳐 내 삶 을 걷어줘.
โอ้ น่ารักมาก
Now I'm Dying in your arms,
เท่ว่ะ
feeling like a cloud. 혈관 속에 퍼져가는
โอ้เธอมัน smooth เนาะ
จริง
โตโตมากโตมากๆแล้วอะ
ทำไงดี โอ้ยเจ๊
โอ้ เจ๊โอ้โหอะไรขนาดนั้นนะ
โอ้โหแม่
เยี่ยมครับ
อยากเจอทำไมไม่มาไทยอ่ะ
แซเวจว่ะ เออโอ้โหนิกกี้
นิกกี้โตมาก
จริงเลิศอ่ะ
영원 따윈
เฮ้ยอยู่ดีลุกขึ้นมาแอคเลยหล่อซะด้วยอะดิ
โอ้โห เออว้าวุ่นเลยมึง
เออโอ้นะเฮ้ยเกินไป
แหม่
ปางในคอนเสิร์ตมันต้องกรี๊ดหนักมากเพลงเนี้ย
ให้กูได้ไปก่อน
โอ้ยดูดิ
โอ้โห
ว้าวมึงเพลงเนี้ยจะเต็มไปด้วยเสียงกรี๊ด
จริง
คือไม่ร้องให้น้องร้องแล้วเอจีมีหน้าที่กรี๊ดอย่างเดียวนั่นนะโอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยบ้าด่ะ
เพลงนี้มันเลิศเลิศ
แหม
อื
วิ
ม
โอ้โห
นั่นแน่โอ้โอ้นะสุดๆจะว่าโตมาก
เธอจงวอนแบบ หล่อน่ารักอ่ะ
โตมากหล่อมาก
ทำไงดี
เฮ้ย
ฉันอยากเจอเขา
สวีท
ฉันอยากเจอเขาแต่เขาไม่มาเมืองไทยจะทำไง
บินค่ะเป็นนกเท่านั้น
ทำไมกดที่ไหนไม่ได้เลย
จริงเอาไงดีอะแต่ละปาต้องไปสวีทที่ฮิตนะ
มึง
ปางต้องเป็นตัวแทนไปซีน
บิวกูยังไม่ได้ไปร้องกับเขาเลย
ฮิตฮิต
มึงให้กูไปสวีกับเขาแล้วเหรอมันยังไม่ได้เลยอ่ะตัวมันยังไม่ได้เลยอ่ะ
มันต้องกรีดให้คอแตกไปเลย
คือเขาบอกว่าเขาจะมีคอน encore ใช่ไหมตอน
เออ ที่เกาหลี
เดือนกุมภาที่เกาหลี ก็แบบโอ้
ต้องสู้ปางต้องได้
กูจะกดได้ไหม
สวีทฮีท
คือนะ
สวีท
ตรงนั้นอ่ะกูได้ตรงไหนก็ได้อ่ะ
ใช่
กูขอไปสวีหนึ่งเออ
ใช่ แกเพลงเนี้ยมันต้อง
ดีนะดีดีดี
มันเลิศ พูดเลยเพลงเนี้ยในคอนอ่ะมันจะแบบ
กรีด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 เลยมึง
ตรงสวีทฮีทไม่ได้ยินเสียงน้องเลยได้ยินแต่เสียงจีน
กรีดอยู่อย่างเดียวจ้ะ
แล้วเรากลับมาเช็คคลิปมีแต่เสียงกรี๊ดเรา
<laughs> ไม่ได้เสียงน้องไม่มีนะ
ไม่มีน้องน้องแล้วสวีทฮีทเบาๆอ่า
ไม่ น้องมี2 วัน เรากรีดวันหนึ่งอีกวันหนึ่งเรานิ่งๆถ่าย
โอเค โอเค
มึงว่าทำได้ไหม
มันกรี๊ดในใจเหรอมันอึดอัดนะ
<laughs> มึงว่าเราทำได้ไหมกูว่ากูทำไม่ได้อ่ะ
กูอาจจะได้แค่ ฮุกเดียวอะ
<laughs> อ๋อเออไปถ่ายเก็บไว้ถ่ายเก็บไว้
เนี่ยเรานึกสองสาม
เออ แล้วพออีกลูกนึง
แล้วหน้า
เออ
ก็แบบ
มึงเราควรถ่ายแบบไอ้นี่ไหมที่มันแบบดูโออ่ะ
ดู เออ
ก็ดีนะเออดูโอดูโอจอ
รบกวนดู แล้วหน้าเราแย่มากเพราะแบบ มึง คือแค่คิดว่าต้องกั้นกรีดอะ
จริง
เหมือนเราอมกรีดไว้อะ
<laughs> อมกรีด เออมันแบบมันอยากกรีดเนาะแต่มันไม่ได้มันไม่ได้มันเดี๋ยวเสียงมันเข้าเสียงมันเข้าอะไรก็
ใช่ ใช่มันอยากกรีดแต่มันแบบ มัน record อยู่อะแล้วพอเราแบบจังหวะเรา record ไปแล้วในคอนอะมันแบบเฮ้ย
เออ เออ
อย่างเงี้ยมึงแล้วมันแบบ ไม่
โอ้กูว่ารอบหน้าเราแบบถ่ายเป็นแบบดูโอเหรอ
จริง
เราจะ <laughs> ไม่เราก็แบบไอ้ที่ดิแปะสติกเกอร์หน้าตรงนั้นที่ช่องหน้าเรา
ดูแย่ แย่มากเก็บไว้ดูเอง
เอาเก็บไว้ดูเองว่าแบบเออเป็นยังไง
ซึ่ง ดูเป็นความประทับใจผิด เป็นเรื่องตลกถูก
<laughs>
มึง ฝากเอนจีนด้วยนะคะ
ค่ะ
ใครที่บินสวีทฮีท
จะ
มันต้องช่ำอ่ะเพลงเนี้ยมันต้องแบบมันต้องลดนะแล้วแบบเราคือทุกคนสวีทฮีทพร้อมกัน
จริ ง โอ้ย
เธอเป็นหน้ากระดาน
เขาไม่มาไทย
เราต้องบิน
เออ
เป็นนกเท่านั้น
ก่อนที่จะเป็นนกอ่ะหาตังค์ก่อนนะ <laughs> หาตังค์ก่อนแล้วค่อยไปเป็นนก <laughs>
ก่อนหารังก่อนค่อยเป็นนก เอาไว้สู้ๆไว้เอออ่ะ
สู้
เออเลิศสวีทฮีท
ๆดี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 
มึงตอนที่กูไม่เรียกว่า sweetvenom
<laughs> ดีเออ
สวีทฮีท
ดี ไม่มึงแล้วตอนที่อ่ะเดี๋ยวขอเล่าก่อนตอนที่แบบไปตามล่าหาไอเนี่ยบัม
เออ
GS 25
ประเด็นคือปางอ่ะไม่ได้ดูเพราะอะไรวะมันต้องบินไปเกาหลีแล้วภารกิจคือไปซื้อบั้ม ซื้อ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 จนงงว่าปังลง Twitter ว่ามันซื้อกี่รอบแล้ววะเนี่ย มันจะเอาให้ได้เลยมั้งหรือยังไงจนสุดท้ายแบบจนเย็นของวันนั้นแล้วเปิดได้เจ๊กมันถึงหยุดแล้วคือแบบคือเข้าใจป่ะว่าวันทำงานสายๆเปิดมาอ๋อบางโอเคก็ไปซื้อสักพักพักกลางวันเปิดมาเฮ้ยมันซื้ออีกแล้ววะการไม่เหมือนเดิมอะไรวะแล้วทำงานไปจนแบบว่าเย็นเลิกงานก็คิดว่าอะไรเข้าทวิตเตอร์มันซื้ออีกแล้วเหรอ
อ่าไปซื้อบ้านไปซื้อบ้าน เออ เออเออก็คุยเออ
คือจนแบบจนสุดท้ายเจอเจ๊กมันถึงหยุดคือไม่ได้คือไม่หยุดงง
มาเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนก็คือว่าจริงๆอ่ะที่
เออ
ตอนแรกเราอยู่ที่โซล
อืม อืม
มันจะคือ GS 25มันไม่ได้มีทุกสาขา
เอาเหรอ
ไม่ได้มีทุกสาขามันมีแค่
แล้วแต่
ไม่กี่สาขาในโซลก็มีแค่แบบสองสามสาขา
อ๋อ อ๋อต้องไปสาขาที่ร่วม
เออ เออที่ร่วมทีนี้ฉันน่ะไปอยู่สาขาหนึ่งเพราะมันใกล้กับที่ฉันพักฉันก็รีบไปในวันนั้นเลยพอฉัน
อ่า อ่า
land อะไรอย่างเงี้ยฉันก็แบบทำภารกิจอะไรอย่างงี้ฉันก็รีบไป
สุดๆเราต้องได้เจค ต้องได้การ์ด
หมด
หึเลย
แล้วบอกว่าของจะมาเติมวันจันทร์ที่21
เอา
ซึ่งวันจันทร์ที่21ฉันมีธุระเออหมายถึงว่าฉันมีแผนของฉัน
เออ เออก็ไม่ว่าไป
และ 22 ใช่แล้ววันที่22ฉันไปปูซาน
ก็ต้องออกไปเที่ยวปูซานแล้ว
ใช่ฉันก็เลยเหมือนแบบว่าเอ้านี่ก็
ก็คือไม่ได้เลยก็คือนกเลย
ชวดเลยดิเออ แล้วกูมาใกล้ comeback ทำไม
สุดๆซื้อบัมแน่
เออแบบอุตส่าห์ดีใจบอก comeback ตอนนี้เออ
ซื้อบัมกับมือแกะกับมือที่เกาหลีเราได้แน่หมด
ถูก หมด
เฮ้ย
เราก็แบบโอ้โหเฮ้ยเราคือการ GS 25คือดีรูปสวยรูปดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่เพราะว่ามันเป็นการ์ดแบบเฉพาะของ J15
ถูกต้องอ่ะเราก็แบบว่าเออเราก็ไปวอลแวร์เพื่อนตอนที่ไปปูซาน
อืม อืม
แกมันมีอยู่สาขาหนึ่งที่ปูซานอยู่
สาขาเดียว
สาขาเดียวในปูซานอยู่ที่ bus station ซึ่งกูอยู่ทางใต้เกือบเกือบทางเนี้ยใต้อ่ะกูต้องนั่งไปอ่ะ1
เออ
ชั่วโมงเพื่อไปซื้อ
หา ดีละไม่งั้นไปกูก็เหมาร้านละค่ะถ้ามึงตั้ง1 ชั่วโมงอะ
ใช่แล้วคือกูอะ
ไม่ได้แจงไว้กลับมาเอา
แล้วกูอะก็นั่งนั่งรถบัสไป1 ชั่วโมงแล้วเสร็จปุ๊บพอไปถึงมึงมันฮามากตรงที่แบบว่าคือเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนอ่ะเขาเป็น
โอ้ เออ
ENGENE เหมือนกันเขาก็เลยแบบว่าอยากได้บัมคู่ไม่ไอ้บัมใหญ่อ่ะบัมคู่อ่ะ
โอเค อ่า อ่า
ทีนี้กูก็แบบเอ้า กูก็อยากได้เหมือนกันเพราะกูมาถึงถิง
เออยังไงก็ต้องเราก็ต้องเอาเหมือนกัน
ใช่ทีนี้เราก็ไปถามเขาบอกว่าเฮ้ยไอ้บั้มใหญ่เนี้ยบั้มเลกูล่าเนี้ยมีอีกอันนึงไหมที่ให้มันเป็นคู่
มีกี่ไหมเออเออ
ไม่มีคือมีสามอัน ก็คือมีเวอร์สีส้มใช่ไหมสีเทาแล้วก็เวอร์สีส้ม
อืม
ฉันก็แบบอ้าวคืออันนั้นเราก็เข้าใจอะนะเขาก็อยากได้ฉันก็ให้เพื่อนเขาเออให้เพื่อนไปอ้าวฉันก็ซื้อมาได้แค่บั้มเลกูล่าหนึ่งบั้มและ
อืมอืม อืมอืม เลกูล่า เออ
ฉันก็เลยซื้อเอนจินเวอร์แต่ฉันไม่รู้เลยว่าเอนจินเวอร์อันเนี้ยใคร
อ่า อ่า
ฉันก็หยิบออกไปฉันก็ซื้อฉันก็ตอนแรกฉันก็ไม่รู้ว่าแบบซื้อเอนจินเวอร์จะได้การ์ดไหมอ่ะฉันก็ว่าเอออย่างน้อยมาละ1 ชั่วโมงกูต้องซื้อบ้ามอ่ะเสร็จปุ๊บ
อ่า อืมอืมอืม เฮ้ยนานมาก
เออฉันก็ซื้ออ่ะฉันก็หยิบมาจริงๆฉันได้เจ๊กกับฮีซึงตั้งแต่แรกแล้ว
โอ้
เออฉันก็กรี๊ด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 
เออ
พนักงานจีก็แบบ
เป็นอะไรวะเออเดี๋ยวขอดูได้เปล่า
เปิด เปิดเพลง ENHYPEN ให้เลยตอนฉันแก่
ตอนรับ
<laughs> ต้อนรับ
ตอนรับ
เอออ่ะเสร็จปุ๊บฉันก็แบบว่าเฮ้ยสนุกเริ่มสนุก
เพลงมันบิวด้วย
เพลงมันมาละเออฉันก็เลย
นั่นก็ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองเวอร์
ในชั้นน่ะใน shelf อะ
ยังเหลืออยู่
ยังเหลือ ENGENE อีกสี่บัม
เราต้องเอาแล้ว
ฉันเอาอีกสองบัมฉันคว้าไปที่โต๊ะแล้วจะจ่ายเงิน
เออ แคชเชียร์
แคชเชียร์บอกว่าแป๊บ
เออ
แล้วก็เฮ้ยทำไมอ่ะไม่ให้ซื้อหรอหรือยังไง
เกิดอะไรขึ้นทำไมกูทำอะไรผิดกูทำอะไรผิดหรือว่ามันเกินโควต้าหรือเปล่า
เออเขาบอกว่าเขาเนี่ยถ้า
เอาละ
you ซื้อ ENGENE ver เนี่ย
เออ
you จะได้ซ้ำนะ
เอ้า
คือเป็น ver ซ้ำนะ ENGENE กับที่ you ซื้อไปแล้วก็เฮ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
เออ เออ
you รู้ได้ไงเอาแต่ก็ลืมไปเขาเป็นพนักงานที่เขามาวางขายเขาก็ต้องรู้ดิวะเออเขาเลยบอกว่า
เออ <laughs> ก็ต้องรู้เออ
หยุดหยุดก่อน
เออหยุดเอา
you อยากได้ใคร
เอาแล้วเอาแล้ว
เออเราก็แบบว่าเฮ้ยทำไมอ่ะเรา request ได้เลยเหรอ
หรือเราเออหรือเราเลือกได้
เราก็แบบ เจ๊คือ
ก็เลยบอกไป
คนแรกบอกว่าขอเจ๊คือ
เออ
ถ้าไม่ได้อ่ะขอซองฮุน
อ่ะโอเค
ฮีซึงจองวอเนี่ยไล่ไล่มาเนี่ยหมดเลย
อะไร แต่ประนึงอันนี้คือกรอกฟอร์มเหรอ
<laughs> กอกปองกอกปอง
กรอกฟอร์มการ benefit
คือฉันไม่รู้ว่าเขาได้ไปหมายถึง ENGENE ver
เออ
ฉันไม่รู้ว่าเขาจะให้เขามีของใครหรือยังไงไงฉันก็บอกว่าแต่เจคืออันดับแรกเออเขาก็ไปคุยกับพนักงานแล้วเขาก็บอกว่าเนี่ยเนี่ยอยากได้เจคืออันดับแรกเสร็จปุ๊บเขาก็หายไปหลังร้านมา
อ๋อ เออ อ๋อ
พร้อมกับสามบัม
เออ
บอกว่าเนี่ยเหลืออย่างละบัมเจคือ
โห
ฮีซึง ซองฮุน
แสดงว่ามันคือสาม
กูกวาดมาหมด
บั้มสุดท้ายของร้านแล
สาวของร้านน้ี้
วคือถ้าเธอไม่ซื้อคนอื่นก็มาด้วยแบบก็จะได้เมมนี้อยู่ด
ถูก ถีูก
ก็เลยกลายเป็นว่าอันเนี้ยคืออ่ะเธอจะเอาไหมคือเหลือสามอันจ้า
ใช่ฉันก็เลยโอเคขอบพระคุณค่ะแล้วก็ซื้อแล้วฉันก็จ่ายตังค์
งั้นเอา โอเค เออเลิศ
แล้วฉันก็ได้การ์ดมาเป็นแบบเจซองฮุนแล้วก็ซองวอเอ้ยซอนอู
เธอคือถ้าสมมติว่าเธอมาช้ากว่านั้นสักแบบแค่ชั่วโมงนึงอ่ะ
โชว์ใช่
ก็อาจจะหมดแล้ว
ก็หมดแล้ว
โดยที่แบบไม่ได้อะไรเลย
ใช่เพราะว่ามีแค่นี้จริงๆสุดยอดก็ไม่รู้เหมือนกันหรือว่าที่ปูซานอาจจะน้อย
เฮ้ยเขาแบบหรือเราไปช้าหรืออะไรวะ อาจจะส่งโควต้าน้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจังหวะเรามาแล้วเหลือ
อาจจะเออส่งโควต้าน้อยหรือเปล่าเพราะส่วนมากมาอยู่ที่โซลเออเราก็แบบเธอถึงเห็นการดฉันเยอะเพราะฉันแบบคือมันมาแล้วอะฉันก็มันเออ
อ๋อ คือมันหมดร้านแล้วว่ะ ใช่คือมึงไม่สามารถเยอะกว่านั้นได้เพราะว่ามันหมดค่ะ
จริงจริงฉันก็เลยต้องซื้อมาเออ
คือถ้าแบบ คือจริง
ซื้อมาไว้ก่อนแบบยังไงไม่รู้ฉันให้ฉันสบายใจว่าฉันมาถึงแล้วฉันซื้อก่อน
ๆพนักงานออกแนวอยากขายอยากเคลียร์สต็อกนิดหนึ่งแล้วก็
เออเออ แล้วเขาก็หัวเราะกิ๊กกิ๊กกิ๊กแล้วเขาก็เหมือนแบบได้ค่ะได้ค่ะ
คุณพี่เอาไหมจ๊ะเออ ได้ไหมได้ไหมเออเออแต่พนักงานรู้นะว่าใครได้เพราะว่าเหลืออยู่แค่สามบัมนี้แหละ
รู้ ไม่ไม่แต่การ์ดเบเน่เขาไม่รู้ไงเขาให้อุ้ยเธอแล้วการ์ดเบเน่แบบเป็นตับอย่างนี้เลยอะ
อ๋อ เลย
แล้วฉันก็แบบ คือฉันก็มองหน้าเขาอะคือเขาก็รู้ว่าใช่เขาก็เหมือนแบบหลบเนี่ย
เออ ใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> เอ็นดู
ฉันก็แบบเออฉันก็แบบ
เออ
บอกไม่ได้หรอบอกไม่ได้มึงอะเห็นหน้าบอกไม่ได้หรอเขาก็เออก็ได้ก็ได้ก็ได้ฉันก็หยิบแล้วฉันก็ปิด
เออเขาก็ลุ้นด้วยเออ เออ ก็คือลุ้นไปในไป
ก็แบบเป็นครั้งแรกที่ไปซื้อก็สนุกดีนะ
เออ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 
<laughs> เออเออแต่พนักงานก็น่ารักอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำให้แบบป่านเห็นว่าเราซื้อเยอะอะไรเงี้ยอืม
โอ้ยตายละ พนักงานน่ารัก ใช่เออก็คือหมดร้านละ
หมดร้านเลย
เยอะกว่านี้ไม่ได้เลยเพราะว่าหมดแล้วเออ
จริงส่วนเพื่อนเราก็น่าได้เมนเขาเป็นเมนซอนอูเขาก็ได้แบบว่าก็นอนซอนอูไปพอดีอะไรอย่างเงี้ยเออ
เอาก็ได้ซ้อมซอนอูไป เออเออเออจังหวะเนอะ
จังหวะมากแต่แบบว่ามันเป็นอะไรที่แบบต้องไปเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ
จริง
ต้องตั้งใจไปจริงๆอ่ะเพราะมัน1 ชั่วโมงจริงๆป่าน
จริง ไม่งั้นคือ ใช่คือเป็นฉันคือแบบ
แล้วกูก็ต้องแบกบ้ามนั่นอ่ะทั้งหมดอ่ะห้าบ้ามหกบ้ามอยู่เลยว่ะ ดังรถกลับมาที่ที่พักอีก1 ชั่วโมง ความรักมันเรียกว่าความรัก
คือ ใช่ถ้าไม่รักคำไม่ได้จริงๆเพราะเราเวลาอะสมมติเราอยู่ในโซลเราก็ไปร้านแถวฮงแดใช่ปะ
จริง เออ เออซื้อแล้วฉันก็เอาขึ้นที่พักเรา
ก็หนักอยู่ดีเวลาเดินไปอ่ะเออ
ก็ใช่ไงแต่มันก็แบบยังมันยังใกล้ๆแต่เนี้ย1 ชั่วโมงมึง
ใช่แต่นี่คือแบบมึงต้องนั่งบัสไปเพื่อไปซื้ออันเนี้ยเราคือถ้ามาช้ากว่านี้
มันมีสาขาเดียวไงเออ
ใช่ถ้ามาช้ากว่านี้คืออาจจะหมดแล้วก็ได้เพราะมันคือแบบมันเหลือไม่ถึง10 บาทมาตรงนั้นอะ
จริงแล้วแบบ
โอ้ my god
ไม่ ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเออพี่ๆที่ปูซานเขาแบบว่าซื้อกันไปแล้วหรือยังหรือว่ายังไงเออแต่ก็แบบมีสาขาเดียวแล้วก็แบบ
เออ จริง นั่นดี
search แล้วว่าดูแล้วทางแล้วที่แบบเขาบอกว่ามีสาขาไหนบ้างปูซานบัสเตเออ
หนึ่งสาขา
bus แบบว่าเป็นแบบ bus terminal หนึ่งสาขาแบบโอ้โห
เออเออเข้าใจ โห สุดๆเอออะ
แล้วมันก็ต้องลุ้นเพราะว่าแบบ เราเช็คแล้วว่าเหมือนอันเนี้ยมันปิด6 โมงหรือไงอ่ะ
อืมก็คือปิดไวไม่ได้เปิด 24
กูก็ขโม
คุณพากว่าจะนั่งไปถึงแล้วก็คือไปถึงก็คือวิ่งแล้วก็ซื้อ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 นั่งบัสกลับอีกโอ้ย
จริง ชีวิต
จริง
รักแหละรักเขาล่ะแต่ก็ดีใจได้การ์ดน้องเจงมาแล้วเออเสือดาว
เออรักแหละไม่งั้นไม่นี่ จริงเออ ก็คือน้องรอปางอยู่ที่ปูซานคือถ้าปางซื้อที่โซลอาจจะไม่ได้เจ๊กนะ
จริง
ใช่ไหมไม่งั้นคือเราต้องไปปูซานไม่งั้นไม่ได้จริงๆ
จริง แต่ไม่จำเป็นต้องไปทุกคำขนาดนั้นนะที่พูด
เป็นดวง ใช่ใช่
เออแค่การอันนี้เออพอคำนี้เดียวพอ
ก็แค่คำนี้แค่คำนี้เออน้องรอพี่อยู่ที่ปูซานนี่
กรีดกรีดกรีดเลยเออคุ้มไหมเนี่ย
การเอออ่ะก็เลิศ <laughs> ไม่เราไปเที่ยวอยู่แล้วด้วยเอออะไรอย่างงี้อ่ะโอเค
อ่าเที่ยวเที่ยวเที่ยวอยู่แล้ว
sweetvenom comeback ล่าสุดของ ENHYPEN เพลงนี้ก็จะน่าจะต้องอยู่ในคอนเสิร์ต
จริง แน่นอน
รอบนี้ด้วยใช่มันต้อง Sweet Heat
มึงถ้าไม่อยู่ก็กูว่าเอ็นจีนสาบ <laughs> จะออกมาคำทำไมอย่างนั้นไม่ได้
มึง มันเต้นยังไง
ไม่เนี่ยไม่รู้เอาไปแค่อย่างนี้แทนได้ไหม
ให้เป็นเรื่องของ ENHYPEN โอ๊ยปิดปากคุณได้ก็จะปิดปาก
เออ มึง <laughs> อย่าว่าอะไรชุดขายอยู่
ฮะเหมือนอยู่นะ เอาอยากของพวงอะไรอยู่ไม่เขาเป็นแบบดิสโก้ปะเป็นเออเป็นแนวดิสโก้
เออ ไม่แต่ฉันสำหรับฉันนะที่ฉันเห็นน่ะ
โอ้
feel มันเหมือนแบบ
แต่พอมันมีฟัง
ไมเคิลแจ็คสันน่ะ
หรอเออก็เป็นไปได้
คือเธอเคยเห็นไหมเหมือนแบบเพลงที่เขาเต้นเหมือน moonwalk สักอย่างแล้วที่แบบถุงเท้าจะสูงสูงขึ้นอ่ะ
เออเออเออ อ่ะใช่ใช่ใช่แล้วก็ขาเกงโตเตอใช่แล้วก็ดึงโอ้ใช่
ค่ะแต่ต่อเออ คือฉันเลยนึกถึงไมเคิลแจ็คสันมากกว่า
ไมเคิลแจ็คสัน โอ้จริง
เออแล้วก็ไปทางแบบตะวันตกอะไรอย่างเงี้ยคือฉันเลยแบบ
จริงเออคือก็ไม่ได้หมายถึงเออปิดปากคุณได้เออ
มันไม่ใช่เออ
โอ้จริงแต่พอพูดถึงอันเนี้ยก็เลยนึกถึง
เออ ด้วย character ชุดของไมเคิลแจ็คสันเป็นแบบนั้นมันก็เลยเหมือนแบบเอ้ยเห็นแล้วว่าเหมือน
ไมเคิลแจ็คสัน จริง
remind อะไรอย่างเงี้ยเออ
จริงก็เลยแบบเป็นใน way dance
เป็นใน way dance อย่างนั้นเออตะวันตกใช่แต่ถือว่าเออทำนองอะไรอย่างเงี้ยดีนะอืม
ตะวันตกไปเออจริงจริง จริงเพราะว่าฟังรอบเดียวติดหูร้องได้เลย
จริงจริง
เอออ่ะเลิศก็รอดู fancam <laughs> รอดูใดๆจากคอนเสิร์ต Sweet Heat
ก็ขอให้กดได้ก่อน
เออขอให้เอ็นจีนที่อยากไปขอให้กดได้
ประเด็น ตอนนี้เนี่ยที่เขาประกาศมาว่าเขาจะมี encore ใช่ไหมยังไม่มีผังออกมาเลย
ฮะ
แล้วก็ไม่รู้ว่ากดเมื่อไหร่อะไรยังไงคือรู้แค่ว่าเขาประกาศเออจะมี
อ๋อแค่ประกาศว่าจะมี ตอนกุมภาเหรอ
ใช่ตอนกุมภาประมาณปลายปลายกุมภา
อ๋อ
ซึ่ง
กดบัตรมกรา
เป็นไปได้ อาจจะกดปัดปลายมกราเพราะว่าที่เกาหลีส่วนมากมันจะประมาณอย่างเงี้ยแหละกดหนึ่งเดือนล่วงหน้า
ปลายมกราใช่กว่าผังจะออก ใช่หนึ่งเดือน กว่าจะออกก็นู่นอะเออ
มึงตั๋วมันแพงดิตั๋วเครื่องบินอะ
จริง ไม่แต่ว่าถ้าอยากไปคือโอ้ยจะอย่าไม่จองเลยอย่าไปจองเลยเพราะว่าเดี๋ยวฉันแบบ
ไม่แต่คือฉันไม่แต่คือฉันอะ ต้องบอกก่อนเลยว่าคำเนี้ยคือถ้าจะไปอะคือฉันต้องจองใกล้ๆทุกอย่างเพราะว่ามันมีติดงาน
ติดงานจริงเข้าใจ
เออตารางงานมันออกตารางงานอันเนี้ยมันออกมาละ
เออ อืม
แค่รอลุ้นว่าเขาจะเลื่อนหรือเปล่า <laughs> คือถ้าเขาเลื่อนฉันก็จะได้ไปแบบเออไปเที่ยวด้วยเออ
สบายใจเออมีแก็บยังจะเที่ยวใดๆอะไรอย่างงี้
ถูกแต่ถ้าแบบไม่ได้ก็อาจจะได้ดูแค่วันเดียวด้วยซ้ำเออ
เออหูยความรัก
เออบินมาความรัก
สุดๆสวีท
ตั๋วเครื่องบินไม่คุ้มเลย <laughs> ว่า
สวีท
เฮ้ยมึงแต่ถ้าอย่างนั้นน่ะ
ชัวร์
กูกีไม่ได้นะ
ใช่เธอต้องเลือก กูแนะนำให้กรีด
<laughs> เออกูว่ากีไปเลยดีกว่า
กูแนะนำให้กรีดเพราะว่าถ้าอยากดู fancam ไปดูคนอื่นก็ได้
แล้วเดี๋ยว เออจริงจริงจริง
ไปดูคนอื่นที่เขาถ่ายชัดๆอ่ะ
เออแล้วเขาถ่ายมือนิ่งอะมึง
เพราะ ใช่เพราะต่อให้เราไม่กรีดก็ไม่ชัดมึง
เพราะมึงรู้ป่ะกูอะไปถ่ายที่ไหนก็ตามที่ไปหาเมนอะ
ไม่ชัด
หัวขาดบ้างไม่ชัดบ้าง
ปังเราจะถ่ายชัดซื้อเอ็ดดี้สาม มาแน่ชัด
มึงกูเอที่สามแล้ว
สั่นสะเทือนไปหมดด้วยความตื่นเต้น <laughs> คือเออมันเป็นในเรื่องของจิตใจ
เออเออเออ
ใช่ก็คือว่าเจอเมน
ก็อยากเห็นด้วยตาเนื้อด้วยแต่เราก็อยาก
ด้วยตาเนื้อจริง
record เพราะฉะนั้นพอเราดูตาเนื้อละมือเราก็ไปไหนก็
ใช่ หัวเหอไปไหนไม่ได้เออ ตาเห็นแต่ว่าในโทรศัพท์ไปไหนไม่รู้เออไม่เป็นไรเก็บไว้ในใจได้เออ่อ่ะประมาณนี้
เออ เออไม่อยากรู้เออ ใช
sweetvenom นะคะเดี๋ยวไปเจอกันใน react ถัดไปนะจ๊ะใครที่ชอบก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแจ้งเตือนกระดิ่งกุ้งกิ้งกิ้งจ้ะ
ไปกดติดตาม Facebook กับ Twitter ด้วยนะบ๊ายบาย